ขอสามคำให้หมอนเดลิเซีย
แก้ปวดคอ
หายปวดคอ
ต้องบอกต่อ
ใบเดียวคุ้มเลย ชื่อหมอนเดลิเซีย สามรอนนี้จะถูกหลักสรีระร่างกายสรีระศาสตร์จะเข้ากับศีรษะของเราได้เป็นอย่างดี
ใช้หมอนนอนมาแล้วเป็นร้อยร้อยยี่ห้อร้อยร้อยยี่ห้อไม่เคยมีความสุขกับการนอนเลยจนสุดท้ายมาหยุดที่เดลิเซียทำให้หลับสบายมีความสุข
หมอนแก้ปวดคอใบเนี้ยเห็นดาราเขาใช้กันหลายคนนะอย่างคุณตั๊กมายุราเนี่ยโอ้โหน่าเชื่อถือมากไม่โกหกแน่นอนพี่ก็เลยลองสั่งมานะคืนแรกโอ้โหตื่นมาอาการปวดคอนะที่เคยเป็นนะต้องบอกว่ามันดีขึ้นจริงๆ
เพราะเดลิเซียปรับระดับได้ทำให้หมอนอยู่ในระดับพอดีรองรับศีรษะของผู้นอนได้พอดีจะตัวสูงตัวเล็กตัวอวบนอนเดลิเซียก็ปรับระดับได้พอดีค่ะไม่ปวดคอแน่นอนค่ะ
การนอนรูปแบบใหม่ลืมอาการปวดคอที่ทนมาเป็นสิบปีได้ลองนอนเดลิเซียแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนติดใจหมอนใบนี้เดลิเซียหมอนลดปวดคอที่ทุกบ้านต้องมี
หมอนเดลิเซียออกแบบพิเศษช่วยแก้อาการปวดคอโดยเฉพาะรองรับทุกสรีระการนอนตัวหมอนจะมีช่องซิปชนิดพิเศษนะครับซึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับสามารถที่จะเปิดนะครับเติมเส้นใยเข้าไปนะครับตรงบริเวณนี้นะครับเพื่อเพิ่มความสูงแต่ถ้าเราต้องการจะลดระดับความสูงเพียงแต่ดึงเส้นใยภายในนี้ออกมานะครับ
รีบเปลี่ยนหมอนนอนนอนเดลิเซียใบนี้ช่วยถนอมคอของเราใช้นานได้ถึงสี่ปีตกวันละสองบาทค่ะ
ใบเดียวคุ้มเลยโทรมาตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือที่ ไลน์ แอท เดลิเซีย